สวัสดีครับมาเที่ยวบ้านลุงยีนะครับ ก็ลุงยีให้ทำคลิป เกี่ยวกับต้นบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะทำเป็นการเปรียบเทียบไปเลยนะครับสำหรับ ต้นบอนสี2ชนิดนี้นะครับ ก็คือ สายพันธุ์บอนสีนกกระทานะครับตัวนี้นะครับเป็นนกกระทาแล้วก็อีก ชนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็น ก้านดำนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างก้านดำกับนกกระทาเนี่ยมีข้อแตกต่างอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดู เริ่มแรกเลยนะครับ เรามาดูในส่วนที่เป็นก้านนะครับ ในส่วนที่เป็นก้าน แต่ว่าสองต้นเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังคงเป็นต้นใหม่นะครับ ในส่วนของก้านนะครับ บอนสีนกกระทานะครับ ก็จะเป็น จะ ชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ดูลักษณะของก้านใบนะครับ ก็จะเป็น สีเขียวๆมีรอยประด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น ลายที่เป็นสีดำนะครับ ลายที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ ด้านบนของใบนะครับ จะเป็นเส้นประ อยู่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเป็นเส้นประที่มันใหญ่ กว่า ก้านดำนะครับ ส่วนลายไม่ใช่ลายนะครับ ส่วนที่เป็น ก้านใบนะครับ ก้านใบที่อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนก้านใบที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น สีแดงๆนะครับ แล้วก็จะมี กระดูกใบที่อยู่ข้างๆนะครับ เป็นกระดูกย่อยนะครับ ก็จะเป็น สีแดงเหมือนกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นใบที่สมบูรณ์หน่อยนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนด้านล่างของใบนะครับ ด้านล่างของใบก็จะเป็น สี ขาวๆนะครับ สีขาวๆประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก้านดำกันต่อไปนะครับ ครับบอนสีก้านดำนะครับ ก้านดำก็จะมี สีขาวนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับ สีขาวแล้วก็ ส่วนกระดูกของใบนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสีเขียว ส่วนด้านล่างของใบนะครับ ก็จะออกมาเป็น สีขาวๆนะครับแต่ว่ามันสะท้อนสีจากด้านบนก็เลยเห็นเป็นสีเขียวๆนะครับ ในส่วนของก้านเนี่ยถ้าดู ใกล้ๆของใบเนี่ยก็จะเป็น สี ม่วงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นสีแดงที่ผสมกับสีดำเนี่ย มันยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ไล่ลงไปด้านล่างนะครับ ไล่ลงไปด้านล่างก็จะเป็นก้านที่ มีสีดำนะครับ เนี่ยอย่าง ก้านนี้นะฮะเป็น สีดำเลยนะครับ จึงเป็นที่มา ของชื่อนะครับ บอนสีก้านดำนะครับ โอเคนะครับขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับการเปรียบเทียบ ระหว่าง2สายพันธุ์นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ